รถเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้ก้อยลงไปตัดกะเพราจ้ากลับขึ้นมาหมูก้อยใหม่ <laughs> หมูใหม่ แต่ไอ้แกะอันใหม่ๆมันออกมันก็เลยเป็นไอ้ มันก็เลยเป็นอันเนี้ย เป็นด่างๆเนี่ย
Damn right. Uh, you won't go wrong.
Time goes by and I can't control.
สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้พาเข้าครัวเฮ็ดอาหารเย็นอีกแล้วจ้า เข้าครัวทำอาหารเย็นอาหารแลงนี่ล่ะจ้าทุกคน ทอดหมูอั่น นี่หมูสับปั้นก้อนทอดนะจ๊ะหรือว่าภาษาเดนมาร์กเขาอั่นเอิ้นว่าอั่นไฟกระเด็นแหละเนาะ สูตรและอันนั้น วิธีทำก็การ เคยลงไปแล้วคือกันจ้ะเคยเฮ็ดคลิปลงไปแล้ว ผู้ใดอยากลองเฮ็ดกินเบิ่งก็เข้าไปย้อนเบิ่งได้เด้อจ้า อาหารเย็น นี่หมูสับก้อยซื้อมานั่น เฮ็ดกับข้าวหมูวานมันเหลือจ้ะก็เลยเฮ็ด ให้ฝรั่งน้อยเนาะของพ่อเขาจะกินไอ้ หมูเป็นชิ้นเป็นชิ้นในชุบแป้งชุบเกล็ดขนมปังเนาะจ้ะทอด ภาษาเดนมาร์กเขาเรียกไอ้ สนิสเนาะ เนาะ ฝรั่งน้อย ฝรั่งน้อยกินขนม
สมน้ำนะคะ ที่ข่อยใส่เอ็นเป็นไฟนี่คือว่าเวลาเราเศร้าใส่แล้วก็เอาถิ่มเลยนะคะห่อห่อถิ่มเลย บ่เปลืองจานด้วย นี่เป็นเกล็ดขนมปังจ้ะ ไม่เกลือให้หน่อยเนาะ นี่เป็นไก่นะคะไก่ปิ้งที่เราสำเร็จมาแล้วเนาะ คนไหนไม่ไกลจ้ะ คนไอ้กินยากจ้ะทุกคน กินยากจ้ะทุกคนเนาะ จ้าจะเอาไอ้หมูที่เขาเฮ็ดเตรียมลงทอดนะคะ
ส่วนนี้ก็จะผัด ผัดหน่อไม้ใส่ตับไก่เนาะจ้ะใส่พริกแกงเนาะผัดก็คือยังผัดเผ็ดบ่ จ้าก็ใส่หน่อไม้ลงไปแล้วเนาะเมื่อกี้เห็นกล้อง กล้องวิดีโอซื่อมันตัดไปจ้า ตอนที่ใส่หน่อไม้เลยบ่เห็นเนาะแต่ว่าใส่ลงไปแล้วเนาะนี่เนาะ ก็กับปรุงรสเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ก็ลงไปตัดกะเพราจ้ากลับขึ้นมาหมูก้อยใหม่ <laughs> หมูใหม่ แต่ไอ้แกะอันใหม่ๆมันออกมันก็เลยเป็นไอ้ มันก็เลยเป็นอันเนี้ย เป็นด่างๆเนี่ย หมูใหม่จ้าไปตัดกะเพรา <laughs> กะเพราแต่ มีเห็นอยู่สี่ต้นต้นน้อยๆกินน้ำบ่ทันก็ไปตัดมา เอ้ยปรุงน้ำกับบ่ทันบ่แม่นกินน้ำกับบ่ทัน ความกำลังกันแตกยอด ก้อยก็ไปตัดมัน <laughs> เจ้าหน่อไม้กระป๋องเนาะ เป็นแบบนี้ ก้อยอั่น ใส่พอมันมีสีสันซื่อๆจ้ะก็บ่กินหน่อไม้เนาะ ใส่ลงไปแค่นี้เนาะ ใส่ กะเพราลงไปเลย จ้าทุกคนแค่นี้ก็เสร็จแล้วเนาะผัดได้ ตับไก่ใส่หน่อไม้ก่อนเนาะ ก็จะเทออกใส่ถ้วยนะจ๊ะเพราะว่า ใส่ ใส่หม้อเฮ็ดซอส เฮ็ดซอสกันจ้าทุกคน อันนี้เป็นแป้งสาลีละลายน้ำนะจ๊ะ จ้าแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วเนาะซอสเนาะ เอามาจัดใส่จานกันจ้า
<laughs> หมูใหม่ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะจ๊ะ อาหารเย็นง่ายๆ ของฝรั่งหน่อยจ้ะ ก็ใส่ไปสองอันนั้นสลัดจ้ะคนหนอกมันกินบ่ได้หมดดอก คนไทยมากินจากไก่ปิ้งกันซอสเทริยากินี่เนาะ เอาเข้าไว้ไปน้ำกว่า ให้เพิ่นอย่างละหน่อยจ้ะเพิ่น คนอ้ายกันตัวนี้เริ่มกินยาก เปลี่ยนทางกัน อ่ะเสร็จ ของแม่เนาะ <laughs> แม่กินข้าวหลาย แม่ย่านบ่อิ่ม ราดลงไปเลยเนาะ ไข่ดาวจ้ะไข่ดาวอบไมโครเวฟ เสร็จ นี่เสร็จแล้ว
จ้าทุกคนอันอาหารเย็นก้อยก็เสร็จแล้วเนาะของผม <laughs> หมูไหม อันนี้ของอันนิโคไลจ้า อันนี้ของอันยาขอบอันนี้ของแม่ จ้ากับข้าวแลงก้อยก็เสร็จแล้วก็ขอตัวกินข้าวก่อนนะจ้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังให้กำลังใจจ้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนำเด้อจ้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า